คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
สวีดัสสวัสดีกราบสวัสดีครับกราบผมเฮียโชคทะลุรวยกินน้ำเก๊กฮวยมาแล้วเด้อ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  <laughs> นะเฮียโชคนะคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคนจังไรนะครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮียโชควิถีแห่งกิเลนโถเอ้ยวิถีแห่งกิเลนนะวันนี้นะครับเกมเดิมเด้อเฮียโชควิถีแห่งกิเลนนะวันนี้น่าจะมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับไป
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม
นะครับ <laughs> นะมาดูเฮียโชคไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้ ต้องเครียดนะครับอยากให้มีรอยยิ้มนะครับเพราะเงินทุนวันนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะ <laughs> เออเงินทุนวันนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดอะไรได้ก็กดกดให้เฮียหน่อยเด้อเออ เอา bet แรกเฮียโชคจะทำปากเป็นเป็นอะไรเสียงเป็นอะไร เออ bet bet แรกนะครับเฮียโชคจะปัดจับไปที่หกสิบบาทก่อนดูเชิงนะกดเองก่อนนะท่านผู้ชมนะสเต็ปเฮียโชคนะครับเออเข้าให้ดูตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับสิบนาทีแรกนะครับ นะ กดไอ้สัตว์สามครั้งแล้ว ยังนิ่งนะท่านผู้ชมนะเอ้ยปรบมือให้เฮียหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> นะเอ้ยเงินทุน สองพันแปดร้อย นะวันนี้นะครับเบ็ดหกสิบบาท เล่นให้ดูเลยสิบนาทีแรกนะวิถีแห่งกิเลนแม่งเข้าแม่งเข้าจริงนะท่านผู้ชมนะ เออมันมามันมาจริงนะมาจนเราตกใจเลยนะนั่นไงดอกนี้มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ bet แปดสิบนะครับเอ้ย bet หกสิบนะ บวกอยู่บวกอยู่เออเออมาอยู่ลูกมาอยู่เออสองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว เออมาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ได้กดอะไรได้ก็กดไปกดไปเถอะ เฮียนี่พูดมุ่งตลอดเลยนะมุ่งมุ่งมุ่งเล่นมุ่งเล่นตลอดเลยนะ <laughs> จับต้นชนปลายไม่ถูกนะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆนะครับผม ดอกนี้กดเองมันที่หมันที่เข้าอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยวิธีแห่งกิเลน วิธีแห่งกิเลนเออแปดสิบสี่บาท มาอีกโอ้ โอ้ยนิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ เออมาอยู่นะร้อยยี่สิบบาท มาอีกหน่อยเออเออมาอีกลูกมาอีกเงินทุน สองพันแปดร้อย ลูกมาอีก เออ ไปลูกไปเออไปลูกไป ไปอีกเออสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเอ้ยวันนี้สิบนาทีแรกนะ สิบนาทีแรกนะครับเฮียโชคจะเล่นให้ดูเลย เออเป็นกำลังใจให้เฮียโชคด้วยเด้อบวกก็บวกนำกันนี่แหละ ไม่บวกก็ไม่บวกด้วยกันนี่แหละครับ อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> นะ อ่า ดูเป็นวิทยาทานนะครับผมเออทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเฮียโชคอะ ดูให้มันสนุกสนานให้มันตลกนะครับผมไม่อยากให้เครียดไงเวลาเฮียคนเฮียเห็น เฮีย เวลาเฮียเห็นคนเล่นสล็อตแล้วเฮียชอบเห็นเขาเครียดนะครับนะเออไม่อยากให้เครียดนะครับ เล่นแบบเออมีสนุกสนานนะครับเออจะเอาคำเฮียไปพูดกันเลยนะมโหรีอะไรไปอย่างนั้นนะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะยังไม่เข้านะท่านผู้ชมนะ เอ้ย หกสิบบาท ยังนะท่านผู้ชมยังนะสู้อย่างเดียวนะเฮียโชคนะ เฮ้ย <laughs> เออมาอีกหน่อยมาให้เฮียหน่อยเออดอกนี้มา ถุงเงินเต็มตีนเลยนะเมื่อกี้นะ เออหกบาทเบ็ดหกสิบไปเรื่อยเออบวกไปโอ้โหดอกนี้มาโหรีโอ้โหสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบแปดมา สี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับ เออมาอีกแล้วท่านผู้ชมนะ เออจิ้มให้ดูสิบนาทีนะครับเงินทุน สองพันแปดร้อย ได้นี่เด้อโอ้ยผักกาดแหม โอ้ยเรียกกันเป็นตับเลยนะ แต่ไม่เข้าให้เฮียไว้เฮ้ย เอ้ย เอ้ยบวกสิบห้าบาทเว้ย เอ้ยบวกหกสิบเว้ย เอ้ยแล้วเราจะลดเบ็ดลงนะครับผมทีนี้ สเต็ปเฮียโชคนะทีนี้จะเหลือเบ็ดยี่สิบนะครับซื้อฟีเจอร์เท่าไหร่นะพันห้านะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเผื่อมีเฮียจะ ดอกเสี่ยงตายนะสเต็ปเดิมเฮียโชคนะเออ ดอกเสี่ยงตายเดี๋ยวมึงเจอกูอ่าดอกนี้มาอยู่นะ เดี๋ยวมึงเจอดอกเสี่ยงตายเฮียโชคไอสัตว์ซื้อฟิวเจอร์แบบ ดอกเสี่ยงตายอ่ะท่านผู้ชมนะที่เฮียโชคทำคลิปลงไปอ่ะเออ <laughs> เออจะตายแล้วไงหายใจพะงาบพะงาบพะงาบไง ซื้อฟิวเจอร์แม่งเลยเออฟิวเจอร์ดอกสุดท้ายไงให้มันเผื่อมันหมานบวกมันหมานจริงๆนะท่านผู้ชมนะไม่เท่าทุนก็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 ได้อะเออ แต่ส่วนมากก็จะเท่าทุนแล้วก็จะได้คืนบ้างไม่ พันหนึ่งสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ถึงกับได้เยอะเออแต่เราจะรักษาเท่าทุนเดิม <laughs> นิ่งท่านผู้ชมนิ่งนะนิ่งนะ นิ่งนะนิ่งนะ นิ่งนะเฮ้ยมันยังไงกันวะเฮ้ย บวกน้อยบวกน้อย มาลูกมาเออมาลูกมามาลูกมา โอ้ยนิ่งเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮียต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ เฮีย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮียซื้อแม่งเลยนะจดครั้งก่อน เพื่อความชัวร์ เบ็ดยี่สิบอ่ะซื้อแม่งเลยดอกนี่แหละเฮียว่าต้องมาแหละไป
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 
กดเป็นกำลังใจก่อนนะ ให้มันมีความฮึกเหิม พามพาม <laughs> ให้มันฮึกเหิมนะขอรับไปกันเลยเริ่มเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาท มาลูกมาโอ้ยดอกนี้หนึ่งสองสามติดสามตัวแล้ว ขอเอายังไม่ติดเว้ยเฮ้ย ยังไม่ติดท่านผู้ชมเฮ้ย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 เออได้สี่ตัวนะ ดอกนี้นะ จะบวกเท่าไหร่ไปดูกันนะครับเอ้ย หกเจ็ดครั้งนะครับคูณสาม เฮ้ยพันห้ากูเนาะกูเนาะเฮียโศกเนาะวันนี้เนาะ เข้าหน่อยเออสิบหกคูณหนึ่งคูณสี่ไปแล้วมาอีกเออสิบสองคูณสี่ ขอพันห้าคืนขอสองพันแปดคืนนะ <laughs> ได้ทุนคืนก็มีแหงเหงา <laughs> เอ้ยนิ่งท่านผู้ชมนิ่ง มาหน่อยโอ้ยนิ่งโอ้ยนิ่งอีกสามครั้ง เออสี่คูณเจ็ดเออยี่สิบแปดโอ้ยยังไม่ถึงร้อย โอ้ยอีกสามครั้งท่านผู้ชม โอ้ย โอ้สิบสองนะครับเออร้อยยี่สิบนะ พันห้ากูโอ้ยนิ่ง นิ่งท่านผู้ชมนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ โอ้โหเฮียโชควันนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ เงินเหลือแปดร้อย <laughs> ซื้ออีกได้ไหมนี่ ซื้อเป็ดสี่บาทนี่ จะหมดตัวเพราะฟีเจอร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไปอีก ไปอีกสิไปอีกสิขอให้เฮียหน่อยเออขอให้เฮียหน่อย นะขอให้เฮียหน่อยนะขอให้เฮียหน่อยนะเฮียขอร้องเฮียขอร้องเถอะนะครับนะ มาให้เฮียหน่อยเอ้ยเข้าสี่ตัว จะบวกเท่าไหร่ไปดูกัน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮียเอ้ย สองสามสี่คูณสี่โอ้ยหนอหกเชียร์ ไปลูกไป นิ่งกิ๊บ นิ่งกิ๊บ นิ่งเย้ เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยเป็นจังไดเป็นจังไดวันนี้เป็นจังไดอีกแล้ว เอ้ยมาอีกดูเฮียดู โอ้ย โอ้ยมึงเล่นตลกอะไรกับชีวิตกูเนี่ยฮะ โอ้ย มึงสนุกกันมากไหมกับชีวิตเฮียเนี่ยฮะ โอ้ยความรู้สึกของกูนะเนี่ย
ไอ้สัส
ไม่นะ
ไอ้สัส
ไม่นะ เอ้ย เอ้ย ให้เฮียหน่อย เอ้ยให้เฮียหน่อยครับผมโอ้ย นิ่งเอ้ยห้าสิบแปด เอาดอกทิ้งทวนท่านผู้ชมเว้ยสามร้อยไป สามร้อยกูสิได้เงินสองพันเก่าขึ้นบ่มือนี้อ๋อติดติดอีกแล้วเว้ย มาแล้วท่านผู้ชมนะหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเข้าสี่ว่ะ
ไอ้สัส
เฮ้ยเข้าห้าแล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เข้าห้าตัวนะ สัตว์คูณหนึ่งคูณบวกสาม ยังดีอ่ะมามามาหกเจ็ดแปดสิบเอ็ดครั้งคูณสอง ไป นะ รอบนี้ <laughs> เอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เฮียโชคนะครับผมเอ้ยหมดตัวกับหมดตัวน้ำกันนี่แหละห่อท่านผู้ชม <laughs> หมดก็หมดด้วยกันนี่แหละครับเออได้ก็ได้นำกันนี่แหละครับเอ้ยวันนี้เลยคลิปเฮียโชคเนาะสิบนาทีแล้ว มันบวกบวกให้กูเลย เอ้ยไปลูกไป ไปลูกไป <laughs> เอ้ยศูนย์จุดหก คูณเจ็ดแล้วลูกไม้เฮียน้อย คูณเจ็ดแล้วลูกไม้เฮียน้อยเอ้ยศูนย์จุดแปดเด้ห้า ห้า ห้าจุดหกศูนย์ ห้าจุดหกสิบสตางค์นะครับ สามจุดหกสิบสตางค์ หกสิบตังค์ อีกคูณสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ไอ้สัส
โอ้ย
ไอ้สัส
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเล่นแบบบ้าๆนะเฮียเล่นแบบบ้าๆนะเล่นแบบมักยอง <laughs> เล่นแบบบ้าๆแบบมักยองแบบไม่รู้เรื่องนะเอ้ยเป็นไงล่ะบัดนี้มึงมันโตว่าขาดทุนว่ากู <laughs> ไม่เข้าไอ้เหี้ยมังกรเรียงยาว
ไอ้สัส
โอ้ยเอาเอาอีกครั้งหนึ่งเอา โอ้ย เอ้ยมันตรงมันโตมันโตมันตรง
ไอ้สัส
นะวันนี้นะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับหมดตัวครับเออขาดทุนนะเฮียโชคไม่เป็นไรงวดหน้าเฮียโชคจัดใหม่นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ